สวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะ คุณครูฮาตีนีกุลยดิเรก นะคะ ครูสอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ จะมาสอนนะคะเกี่ยวกับพยัญชนะผสมกับสระนะคะ เอาละนักเรียนนะคะ เราลองมาดูใบงานนะคะ เรื่องการเขียนพยัญชนะนะคะ ดูคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่มีสระเหมือนกันมาใส่ในวงกลมนี้นะคะ ให้ถูกต้อง มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำหลายคำนะคะ นักเรียนลองอ่านตามครูนะคะ เรา หา ชา เงา ปู ชู ผัว รู ฝี บัว ผี โลง ขา โขลง ทีวี เอา ยา เทา หู โยง หัว รัว นะคะ คุณครูให้วงกลมมาให้นักเรียนเขียนตามสระที่คุณครูให้มานะคะ อย่างเช่น สระอา สระอู สระอี สระโอ สระเอา แล้วก็สระอัว นักเรียนดูแล้วนะคะ มีสระอะไรบ้าง นักเรียนก็มาดูคำที่คุณครูอ่านให้ฟัง แล้วตะกี้นะคะ อย่างเช่นสระอี สระอาก่อนนะคะ สระอาก็คำว่าหา นักเรียนก็มาเติมในช่อง คำว่าหาในนี้นะคะ ต่อไป สระอู นักเรียนดูสระอูมีก็หลายคำนะคะคำว่าปู นักเรียนก็มาใส่ในตรงนี้นะคะ สระอีก็เหมือนกันนะคะ นักเรียนก็หาในนี้ว่ามีสระอีมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ทีวี ก็ใส่ไปนะคะ ส่วนสระโอ ก็มีหลายคำ นักเรียนดูซิว่าที่มีสระโอข้างหน้าอะไรบ้าง โลง โขลงนะคะ โยง มี3คำนะคะ สระโอ ต่อไปสระเอานะคะ สระเอา นักเรียนก็ไปดูว่าสระเอามีอะไรบ้าง อย่างเช่นเรา นักเรียนก็มาใส่ใน นี้นะคะ เรา เงา ต่อไปสระอัว มีอะไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนไปดูในช่องนี้สระอัว ไหนคะ ลองดูสิคะ ตรงไหนสระอัว ผัว บัว หัว รัวนะคะ มีหลายคำนะคะ สระอัว นักเรียนทำได้ไหมคะ ลองดูนะคะ วันนี้ไม่ยากนะคะ นักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะ นักเรียนของคุณครูเก่งทุกคนเลยนะคะ สู้ๆนะคะนักเรียน วันนี้คุณครูก็ สอนแค่นี้นะคะ เราเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ